สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะวันนี้มาพบกับ Thai Herb at Home เช่นเคยค่ะวันนี้จะพาเพื่อนๆมาทำกิจกรรมอย่างหนึ่งนะคะนั่นก็คือมาหาสมุนไพรนะคะที่ช่วยในเรื่องของอาการ <coughs> ไอนะคะไอเรื้อรังเจ็บคอขับเสมหะนั่นเองนะคะก็มาขุดขุดขุดอยู่ตรงนี้นะคะนั่นก็คือต้นขิงนะคะเดี๋ยวเราจะขุดเอาหัวของเขาออกมานะคะ ต้นขิงนะคะก็จะมีความหอมนะคะเป็นเอกลักษณ์ของเขานะคะแล้วก็ส่วนที่สำคัญที่สุดนะคะก็คือตัวหัวหรือว่าตัวเง่าของเขานั่นเองนะคะเราก็จะเลือกที่แก่ๆหน่อยนะคะก็เดี๋ยวจะนำมาทำอะไรนั้นก็มาติดตามชมกันนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะใครที่เข้ามาชื่นชมเข้ามาชมนะคะก็อย่าลืมกด Subscribe นะคะเพื่อเป็นกำลังใจกับทางทีมงานของเราด้วยนะคะ และนี่ก็คือหน้าตาของเจ้าขิงนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราจะพาเขาไปล้างกันค่ะก่อนอื่นเลยก็ต้อง นำต้นขิงนะคะที่พอจะมีเง่าหลงเหลืออยู่นะคะมา ปลูกกันอีกครั้งหนึ่งนะคะเพื่อจะให้เขาเจริญเติบโตแล้วก็ให้หัวให้เรานำไปรับประทานกันอีกรอบต่อไปนะคะ ช่วงนี้ฤดูฝนนะคะก็พื้นดินก็ยังมีความชื้นอยู่นะคะต้นไม้ผลไม้ก็ยังคงขึ้นได้อย่างดีงามนะคะโอเคและนี่ก็คือหัวขิงนั่นเองนะคะเดี๋ยวเราจะมาทำการล้างทำความสะอาดกันค่ะ อยู่กับดินนะคะก็จะต้องล้างให้แน่ใจนะคะว่าสะอาดจริงๆนะคะ แต่เดี๋ยวเราก็ต้องไปปอกเปลือกเขาอยู่ดีนะคะแต่ก็เอาให้ดินให้หลุดออกไปให้หมดก่อนนะคะ จะประมาณนี้นะคะ นี่แหละค่ะหน้าตาของเขานะคะ แล้วก็มาเก็บมะนาวกันนะคะมะนาวนี่ก็อยู่ข้างๆบ้านนะคะวิธีเลือกมะนาวจากต้นนะคะมนจะใช้วิธีการ บีบเล็กน้อยนะคะเพื่อเช็คว่าเขาพร้อมที่จะ นำมาทำเป็น วัตถุดิบในการทำอาหารของเราหรือยังนะคะบีบเล็กน้อยนะคะถ้า เขามีความนิ่มๆหน่อยๆนะคะก็สามารถเด็ดออกมาใช้งานได้เลยนะคะ และนี่ก็คือมะเขือเปราะนั่นเองนะคะก็อยู่ใกล้ๆกับต้นมะนาวกันเลยค่ะเก็บกันมานะคะ นิดๆหน่อยๆนะคะ นี่เลยค่ะหน้าตาของเขานะคะบางลูกก็จะแก่ไปก็มีนะคะ นำมาล้างทำความสะอาดกันให้เรียบร้อยเลยค่ะ แล้วก็ นี่ก็เป็นหนึ่งในผลไม้นะคะที่ช่วยในเรื่องของการแก้ไอขับเสมหะนะคะก็คือ สับปะรดนั่นเองค่ะนำมาปอกให้เรียบร้อยกันเลยนะคะพันธุ์นี้จะเป็นพันธุ์ภูแลนะคะที่เป็นพันธุ์ผสมระหว่างนางแลกับพันธุ์ภูเก็ตนะคะเขาก็จะมีความหวานกรอบนะคะ ลูกเขาก็จะเล็กๆประมาณนี้นะคะจะไม่ใหญ่มากค่ะ ปอกเอาตาเขาออกให้หมดเลยนะคะจะได้ทานอร่อยๆกันเลยนะคะ สับปะรดพันธุ์นี้นะคะจะปลูกได้เฉพาะที่จังหวัดเชียงรายนะคะเพราะว่าพื้นดินเหมาะสมที่สุดแล้วนะคะ และนี่ก็คือหน้าตาของสับปะรดที่ปอกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ มาเรามาดูสิ่งที่เราจะต้องเตรียมนะคะและนี่ก็มีทั้งสับปะรดนะคะ มะนาวนะคะมะเขือเปราะขิงนะคะ และยังมีเกลือด้วยค่ะ กระเทียมก็มีนะคะและนี่เราจะต้องนำขิงนะคะมาต้มในน้ำเดือดนะคะต้มให้ เขาได้รับ ความร้อนแล้วก็นำเอาสารของเขานะคะออกมา แล้วเราก็จะตั้งให้เขาอุ่นๆนะคะเราจะนำมาทำอะไรนั้นก็เดี๋ยวมาชมกันนะคะ มาดูกันต่อนะคะในส่วนของ ส่วนผสมต่างๆนะคะที่เตรียมวันนี้นะคะก็มีทั้งหมด 5 ชนิดกันเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสับปะรดนะคะ มะนาว ขิงนะคะน้ำขิงนะคะเรียบร้อยนะคะนี่แหละค่ะเพื่อนๆก็รู้กันแล้วนะคะแล้วก็ยังจะมีในส่วนของกระเทียมด้วยค่ะ ส่วนกระเทียมนั้นนะคะเราจะมาทำอะไรกับมะนาวก็เดี๋ยวมาดูกันนะคะ หลากหลายนะคะให้เพื่อนๆได้เลือกกันเลยนะคะว่าจะใช้วิธีไหนในการช่วยบรรเทาอาการไอนะคะเจ็บคอขับเสมหะนั่นเองนะคะ หาวิธีที่ง่ายๆนะคะแล้วก็ไม่ยุ่งยากสำหรับเรานะคะ เลือกวิธีที่เหมาะสมกับตัวเราเองที่สุดนั่นแหละค่ะไม่ต้องไปหาอะไรที่ไกลๆตัวนะคะก็ข้างๆบ้านของเรานี่นะคะดีที่สุดค่ะ โอเคค่ะทุกคนคะเริ่มกันเลยนะคะสำหรับวิธีแรกในการแก้ไอแล้วก็ขับเสมหะนะคะเราจะใช้ตัวนี้เลยนะคะกระเทียมค่ะจะนำมาผสมกับน้ำมะนาวนะคะวิธีการก็คือแกะกระเทียมกันเลยนะคะแล้วก็นำกระเทียมที่ได้นะคะมาผสมกับ น้ำมะนาวนั่นเองนะคะ นี่เลยค่ะ แกะเปลือกออกนะคะ แล้วก็ทำการ หั่นเป็นชิ้นเล็กๆเลยนะคะ แล้วก็ประมาณว่าให้น้ำของ กระเทียมนี่นะคะออกมาจาก ตัวของกระเทียมนะคะ แล้วก็ นำมาผสมกับน้ำมะนาวนะคะ นี่นะคะ แล้วก็มาใส่แบบนี้กันเลยนะคะ ใครชอบเยอะก็ ใส่กันเยอะๆเลยนะคะ นี่เลยค่ะมะนาวนะคะ แล้วก็บีบลงไปเลย หอมชื่นใจ นะคะแล้วผสมกันเลยนะคะ จะให้ดีแล้วก็ต้อง สับให้ละเอียดนะคะ จะทำให้น้ำเขาออกมาง่ายขึ้นนะคะ โอเค ถ้าใครคิดว่าเปรี้ยวนะคะ นำเกลือมาเลยค่ะ ผสมกันเลยนะคะ แล้วก็นำมาทานหรือว่าเป็นการจิบระหว่างวันได้นะคะ เปรี้ยวดีแท้นะคะ อร่อยมากเลยค่ะ ถ้าใครนะคะชอบกระเทียมแบบสดๆนะคะ ก็ สามารถทานแบบสดๆกันได้เลยนะคะสำหรับกระเทียม โอเค และนี่ก็คือวิธีแรกนะคะ วิธีแรกที่นำมาเสนอนะคะ ต่อมา เป็นวิธีของการ นี่เลยนะคะ การใช้มะนาวนี่แหละค่ะ เป็นตัวช่วยนะคะ วิธีที่เราจะทำก็คือ การเอาน้ำมะนาวหรือมะนาวนี่แหละค่ะ จิ้มเกลือเลยนะคะ จิ้มเกลือเลย โอเค มะนาวนะคะ ก็จะช่วยในเรื่องของการ ขับเสมหะนะคะ แก้ไอนะคะ แล้วยังมีเกลือนะคะที่ช่วยในเรื่องของการ ฆ่าเชื้อแบคทีเรียนะคะ ก็สามารถที่จะทำให้คอของเราโล่ง แล้วก็ ลดอาการไอลงนะคะ แล้วยังที่จะขับเสมหะได้อีกด้วยนะคะ ต่อมานะคะ เป็นวิธีที่3นะคะ ก็คือ การใช้ขิงนั่นเองนะคะ เดี๋ยวการใช้ขิงเนี่ยจะเป็นยังไง เดี๋ยวมาติดตามชมกันนะคะ ใครนะคะที่เข้ามาชมถึงตอนนี้แล้วนะคะ อย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับทางช่องด้วยนะคะ แล้วถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์นะคะ แล้วก็ถ้าอยากชื่นชมวิดีโอดีๆแบบนี้นะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งค่ะ 3 นะคะก็คือขิงนะคะ เราจะใช้วิธีการนะคะ ปอกเสร็จแล้วนะคะนำไปต้มนะคะ แล้วก็ดื่มน้ำจากน้ำที่เราต้มได้นั่นเองนะคะ เราจะทานเป็นแบบน้ำที่เป็นน้ำอุ่นนะคะ ก็สามารถทำให้อาการไอนะคะ แล้วก็เสมหะนะคะ ลดลงนะคะ แล้วก็หายในที่สุดนะคะ แล้วก็จะต้องทานให้บ่อยๆด้วยนะคะ จะช่วยได้ดีมากๆเลยค่ะ และนี่ก็คือ 3 ข้อแล้วนะคะ ต่อมาเป็นข้อที่ 4 นะคะ ก็คือเราจะมีมะเขือเปราะนั่นเองนะคะ ง่ายๆเลยนะคะ มะเขือเปราะเนี่ยเราจะใช้วิธีการ หั่นนะคะ เป็นชิ้นเล็กๆนะคะ พอ ทานได้นะคะ เราก็นำมาจิ้มกับเกลือค่ะ แล้วก็สามารถทานได้เลยนะคะ มะเขือเปราะนะคะ สามารถที่จะทานกับน้ำพริกก็ได้นะคะ เพราะว่ามะเขือเปราะนี่เราก็จิ้มกับน้ำพริกกันอยู่แล้วนะคะ ก็ ทานกันง่ายๆเลย แต่ถ้าต้องการที่จะแก้ไอหรือว่าลดอาการที่มีเสมหะลงนะคะ ก็จะต้องทานกับน้ำพริกที่มันไม่มีความมันเยอะนะคะ ไม่มีอะไรที่แบบทำให้ระคายคอนั่นเองนะคะ ก็เลือกกันดูอีกทีนึงนะคะ ว่าจะเป็นน้ำพริกแบบไหนนะคะ ต่อมานะคะ วิธีที่ 5 นะคะ เพื่อนๆอาจจะยังไม่รู้นะคะ เพราะว่าผลไม้ชนิดนี้นะคะ นั่นก็คือสับปะรดนั่นเองนะคะ เห็นแบบนี้หน้าตาแบบนี้นะคะ สวยงามนะคะนี่คือสับปะรดภูแลนะคะ ผลเล็กๆแบบนี้มีประโยชน์มากมายเลยทีเดียว และก็หนึ่งในประโยชน์นั้นก็คือการช่วยในเรื่องของการแก้ไอนะคะ ขับเสมหะนะคะทำให้อาการไอดีขึ้นนะคะ แล้วก็หายไปในที่สุดนะคะ วิธีการทานก็ง่ายมากนะคะ โดยการปอกเสร็จแล้วก็นำมาจิ้มกับเกลือนั่นเองนะคะ ง่ายมากๆเลยแบบนี้นะคะ แต่บอกก่อนนะคะว่าการทานสับปะรดนะคะ จะต้องทานหลังอาหารทันทีหรือว่าเป็นการทานหลังอาหารนะคะ เพราะว่า เอนไซม์ในตัวของสับปะรดเนี่ยจะมีความเปรี้ยวนะคะ แล้วก็ทำให้ระคายเคืองต่อกระเพาะอาหารนั่นเองนะคะ ฉะนั้นแล้วใครที่ทานช่วงที่ท้องว่างนะคะ อย่างเช่นตอนนี้ก็ท้องว่างนะคะ อาจจะมีอาการระคายเคืองนะคะกระเพาะอาหารได้นะคะ ฉะนั้นเนี่ยก็หลีกเลี่ยงนะคะ หลีกเลี่ยงการทานก่อนอาหารนะคะ เราไปทานหลังอาหารหรือว่าเป็นการทานแบบหลังอาหารทันทีก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ เหมาะมากเลยทีเดียวค่ะ โอเคนะคะ และนี่ก็คือ 5 วิธีนะคะในการแก้ไอ ขับเสมหะนะคะ แก้ระคายคอนะคะ ง่ายๆนะคะ หาสมุนไพรใกล้บ้านของเรานี่แหละค่ะ มาช่วยในการ แก้โรคต่างๆนะคะ โอเค ขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ที่เข้ามาติดตามชมกันตอนนี้นะคะ อย่าลืมกด Subscribe นะคะ หรือกดติดตามกันนะคะ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันในคลิปหน้าค่ะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ